สวัสดีครับอยู่กับ ช่องแอดมินรีชาร์ปครับฝั่งทางนู้นนะครับเจ้านนท์เจ้าเจม เอา เล็กเล็กแจ็คครับ สุดสุดเอา เป็นแต้มแล้วครับ ยกขึ้นมา โอ้ปาดดีครับเจ้า เล็ก ปาดนรก0-1 ตัดไปเอาแล้วครับเจ้าเจมเปิดเจ้านนท์ยกเจ้าเจม เอา นะครับ มวยรองบอลครับคู่นี้นะครับ สกอร์1 เท่าครับ อ้าวเจม ลากเลยเอง อ๋อเรียบร้อยครับเล็ก เล็กปาดระเบิด เถิดเทิง เล็กปาดระเบิดเถิดเทิงตัดมาเอาแจ็คยโสพินอีกแล้วเล็กไว้นะครับต้องล้นแล้วครับแบบนี้ เบ้าตาไปไหนครับลูกนี้โอ้โห
อ๋อเจ๊ซี่ยังเห็นแล้วเนาะ เจ๊ก็เห็นเหมือนกัน
เล็กปาดระเบิดเถิดเทิง เต้า มวยน้อยครับมวยน้อยครับคู่นี้ อ้าวเจมเปิดนนยกเจม โอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ เอาแล้วครับ นอกรอบครับวันนี้ อ้าวปิ้นครับพี่แจ็ค เอาเกมหัวนรกอ้าวหัวยังใช้การได้ครับเจ้าเกม แต้มเท่าไหร่แล้วไม่ใช่ เล็กๆแต้มเท่าไหร่แล้วครับ1-2 1-2แจ็คยโสหยอดไปเอาเกมเปิดนนยก เกมโอ้โห เอาแล้วครับ เจ้านนท์ตัดมาเอาพี่แจ็คยกเข้าไปปาดระเบิดโอ้ ขายาวจริงๆ
FC เบอร์หานะครับ FC เล็กยโสนะครับ เติมเบียร์อยู่ไป
ครับ เอา โดนซิงพร้อมครับ อาดนรกโอ้ เป็นแต้มแล้วครับ2 เท่า นนยกเจม อ๋อเตียดเลยครับ ปาดนรกนะครับเจ้าเล็ก ปาดพิฆาต ปาดระเบิด
บอกความไม่ต้องถามว่าจะเทียมใดนะ
ปาดนรก
เจตุสนนี่ไอ้ก็เลย
เล็กเล็กปาดนรก
ไอ้กินหอยก็เบียร์เนาะกินเบียร์
ข้ามฟิล์มบล็อกครับ เล็กนี่ปาดหายแน่นอน
ตัวไม่เคยแพ้ไอ้บอก เอาแต่บอกคุณกับตัวไอ้กับเชือดไอ้ตั้งไอ้เชือดแย่งมือมัน เอาอยู่บ่ เอาบ่ บ่เกี่ยวตัวก็มุดโดดไอ้ตั้งไอ้เชือด เอาอยู่ล่ะ
2 เท่า
พันโซ่กูบอกเอากูมองแต่บอกดูสิ
โอ้ยเตะดีมากเลย
ไอ้เพิ่งมาบ่ครับ
ครับผมเพิ่งมาครับผมก็เลิกงานผมมาครับ ครับผม อย่างนี้อยู่คนเราวันนี้
ผมไปกินของกับบอลหน่อยบางทีเดียวมันอยู่
นี่
นาบินผมเดียวแล้ว
เห็นปะ
ผมเสียเบียร์ลังหนึ่งกับเงินอีก500เห็นค่าน้ำมันน้องเดี๋ยวเงินผมทีเดียวเลยแต่ทำไรตัวเดียวไอ้คน
ครับเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวจัดให้เด้อ
ผมได้2 แต้ม
ครับผม <laughs> ยังหน่อยเตะคนดังก่อนเนาะครับไอ้
มันเก่าแม่นอีหลี
อยากเตะเขาเนาะไอ้เลย
มันหลากเตะสนุกเลยตั้งลูกเสือมึงทำยาก
เออ เดี๋ยวจัดให้เด้อ
2 แต้ม
ครับ
กับบอลหน่อยจะได้พอ2 แต้ม
<laughs> คู่นี้เตะสอดแจ้งครับคู่นี้ ปาดแรกเตะ โอ้โห
แต่ก็เสิร์ฟไหลหลังเสิร์ฟมีเรื่องไม่ไล่กูนี่ไหม
เจ้าเล็กนี่ เล็กนี่เตะครบรอบเป็นไหมครับ
เตะเบิด แต่ขามเขียวเข่งนึง
อ๋อโอ้ครับ โอ้ตอนนี้หลอกกินใช่ไหม หลอก โอ้ ตาแตกลูกเนี่ย
ก็คือบทตาคมเนี่ยนะ
<laughs>
คือตาคมเนี่ยครับ
3-2ครับ 3-2 เจมตัดมาเอาเล็กเปิดเล็กคาราบาวปาดนรก โดนตาข่ายแทบขาด เป็นแต้มของเจ้า นนท์และเจ้าเจม เอาโอ้ชักครับแจ็คยโส แจ็คยโสครับชักครับ5-2เจมตัดมา ปล่อยออกลูกนี้เตะกันซอดแจ้ง
เบิดปี
2-5โอ้ เป็นแต้มนะครับพี่แจ็ค 3-5แล้ว3-5 เอา หมดหรือเปล่าเจม เป็นแต้มแล้วครับ 4-5แล้วครับตอนนี้ เตะไปเตะมาสู่ปาดไม่ได้เลย ปาดอึดตัว ปาดไม่ครบรอบครับแต่ปาดดีมากครับเจ้าเล็ก โอ้ยเสิร์ฟลูกนี้ครับโชว์ลูกเก๋าแล้วครับ แจ็คยโส โชว์ลูกเก๋าแล้วครับสกอร์แต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ 5-5แล้วครับ5-5แจ็คตัดไปเอานนท์เนาะ โอ้ แก้ไข ลูกอ้อมครับ <laughs> ลูกอ้อมครับเป็นแต้มแล้วครับ เป็นแต้มที่แจ็คและเจ้าเล็กแล้วครับ 6-5แล้วครับขึ้นแซงแล้วนะครับ โอ้โหลูกนี้โอ้โหเคยเอาเจ้านนท์ โอ้โห เจม 5-6 อ๊บ อ้าวเสิร์ฟดีครับ เกม เสิร์ฟนี้เสิร์ฟใส่เจ้าเล็กเลยครับ ยัดเจ้าเล็กปาดนรกเลย เอา เล็กยังนิ่งลากเอาไปปาดนรกไหม โอ้โหติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าเอา โอ้ เจ้าเล็กครับดิ้นครับ โอ้7-6แล้วครับขึ้นนำครั้งที่สอง แจ็คยกเข้าไป โอ้ ปาดดีจริงๆครับเจ้าเล็กนี่นะครับจุดขายของเขาปาดนรก7-6แล้วกันสอดแจ้ง6-7เจ้าจะโสตัดไปโอ้เจ้านนท์ หนึ่งยกเข้าไปเจ้าเกม โอ้โห เตะหนักเตะแรงครับเจ้าเจม 7-6 อึดเอา แจ็คยกเข้าไปเล็กปาดนรกปาดนรก6-7ยโสกินกันเองครับคู่นี้ เอานนท์ เป็นแต้มหรือเปล่าอ๋อ
เอาสิซะ น้องเอาไอ้สีอ้ำไอ้สีอ้ำเสียเงินดอกไอ้ครับอีกจัดทั้งสองสอง รับตาตีเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ ยกเข้ามาเจ้าเจมโอ้
โอ้ยเจ๊กับน้องนี่ก็ได้น้อง
ไม่รอดครับลูกนี้
จะไป
7 เท่า สกอร์แต้มเท่า 7-7
สองหัวไอ้ที่จะตาย ไอ้ที่รับตาตีออกไป รับตาตีทั้งสองนี่ ต้องการรับบอลผมว่ารับ
เจ้าเล็กครับ
มีฉี่มียังแล้วไอ้
จะเดินเข้าไปเกี่ยวครับ
พอไอ้พวกไปอยากเอาชนะผมช่วย
เล็กปาดนรกใช่ไหม
ก็แต่ตีตัวก็ตัวก็เป็น
ปาดโชว์หน่อยดิหนัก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 
ไอ้เล็กๆเอาเรียกคุณจะมาช้ากันนะถ้าปากเขาลูกนึงเนาะ
ปาดนรกแล้วครับ
กระทืบ เร็วเร็วเร็ว
ปาดนรก โอ้โห
เอายกให้เขากระทืบงามเนี่ยโอ้
ปาดดีจริงครับเจ้าเล็กครับ สมฉายาครับ เล็กปาดนรก7-7เอาเจ้า โอ้ ลูกออกครับ เตะออกเองครับเจ้า เจมส์ครับ
ไปร้านเราอยากไป
8-7แล้วครับ
กินเราหรือว่าอยากไป
เอาโอ้ครึ่งรอบดี เจมส์
แต่เบียร์แค่ไอ้เนาะขนาดถามปีตั้งสมัย
7-8เจมส์โยงมาเล็กเปิด
เล็กกระทืบเล็กกระทืบ
เล็กกระทืบไหมแฟนคลับบอกโอ้โห
โอ้ เป็นไงครับ
เทพุทธบูชา
ไปบ่หาเทอีกเขาไปดอก
โอ้โห
ไปกูก็ไปน้ำดอก
ปาดอย่างนี้ใครจะไปรับล่ะครับ เล็กครับเล็กยโส8-7ยกเข้ามาเอ้าปาดคืนเหมือนกันครับไม่ยอมครับ
เอาไหมกระทืบไหมกระทืบกระทืบน้ำเดี๋ยวไอ้แจ็คตั้งให้กระทืบได้ เบิ่ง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  กระทืบ
เอาปาดเอาติดเยี่ยวอ่ะ โอ้
อันนี้ไอ้เจ้าเด็กเสียเงินไป จัว เดี๋ยวหัวก็สู้แม็กนะจัว ไอ้เสียทั้งตัวราคาร้อยเหรียญทั้งปี1,000
เจ๊หาอร่อยนี่
หาร้อยกระเตะที่ละ
ไอ้ลุงเขาซอยผมที่หาอร่อยหาอร่อยแล้วเนาะ
100
โอ้ นอนนี่จะไปไหมเนี่ย8-7แจ็คยโส อ้าวนนท์ อ้าว ไปแล้วครับ9-7แล้วครับตอนนี้ ชักแล้วครับเจ้านนท์ นนท์น้อย เอา เป็นแต้มหรือเปล่า ปาดนรก โอ้ พอปาดเลยว่าเตะเลยบัตรเนี่ย <laughs> ไม่ปาดเลยครับ โอ้โห อ่อยอยู่หรือเปล่าครับเจ้าเล็กครับไม่ปาดเลยครับเตะเลยครับ เอาแล้วครับ11-7เลยครับตอนนี้ เต็ม13แต้มแน่นอนครับคู่นี้ เปิดโอ้เจ้านนท์ตามยก เจมโอ้ ไปเลยครับ12-7เกมไม่เกม หยอดไปนนท์หลังเท้ายกขึ้นมาโอ้โห นนท์น้อยครับเตะเหมือนข้างบอลน้อยเลยครับเมื่อกี้ โอ้
เขาไม่เตะเขาไหม เขาไหมอย่างที่
เตะเองเลยครับนนท์น้อยครับ
เขาไหม เขาอาจารย์เกมสีเขาบริอยากเตะ เขาบริอยากเตะอย่างนี้เขาอยาก
โอ้ ปาดดีจริงครับเจ้าเล็ก โอ้นะครับ ลูกถนัดของเขาเลยครับเล็กปาดนรกครับ
เขาบริอยากเตะอย่างนี้
เกมไม่เกมตัดไป โอ้นนท์ ปาดนรกไหม โอ้โหเกมเลยครับตรงนี้ แจ็คเล็กชนะนนท์เจมส์นะครับด้วยสกอร์13-7 แต้ม